มูมารวย
สวัสดีครับผมเฮียบอมจกมก
ผมอาจารย์เผือกตาทิพย์
เราจะพาท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมูมารวย และวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมครับไปเปิดดวงเปิดบุญเปิดโชคลาภและที่สำคัญการงานด้วยครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายก
ใช่ครับ
ผมอยากถามอาจารย์นิดนึง
ครับผม
ทำไมเราต้องมาที่วัดมณีวงศ์ครับ
เพราะที่นี่มีถ้ำพญานาคมีเงินมีทองมากมายให้ทุกคนได้รับทรัพย์รับโชคกัน
อืม สุดยอดเลยดีนะฮะและเป็นวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆเลยนะครับสักครู่นะฮะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปมูแบบถูกวิธีและยังมีแขกรับเชิญนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะว่าแขกรับเชิญนั่นเป็นใครรอสักครู่นะครับ
ใช่ครับ ครับผม
สายมูตะลู ต่างรู้จัก อาจารย์เผือก ตาทิพย์เรา ใช้มังทราอย่างรู้ดี
ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะดูแขกรับเชิญของเราที่จะต้องบอกไว้ว่าขาดไม่ได้เลยเรื่องศาสตร์ของตัวเลขและเลขมงคล นั่นคืออาจารย์ต้นเบอร์มงคลครับสวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าอาจารย์ต้นแนะนำนิดนึง
สวัสดีครับผมต้นมงคลร่ำรวย พร้อมช่วยให้คุณร่ำรวยด้วยเบอร์มงคลครับ
อ่าที่สำคัญเลยฮะการมูครั้งนี้นะอาจารย์
ครับผม
ผมอยากจะทราบเหลือเกินอาจารย์ต้นครับ
ครับ
ศาสตร์ของตัวเลข จะเกี่ยวเนื่องกับมูได้อย่างไร
การมามูหรือการมาไหว้นะครับ
ครับ
มันเป็นการเพิ่ม บารมีเพิ่มกำลังของเรานะครับไอ้เรื่องตัวเลขเราก็เซตไป
อืมอืมอืม
ยุทธพิชัยชีวิต
อ่าฮะ
นะวางไว้ว่าเออจะให้ชีวิตไปทางไหน ทีเนี้ยจะให้มันราบรื่นได้ง่ายขึ้นบางทีเราก็ต้องสั่งสมบุญ
อือฮึ อือฮึ
สั่งสมบารมี
อือฮึ
วิธีการหนึ่งนะครับในการสั่งสมคือมาทำบุญ
อ่าฮะ
นะครับ มาในพื้นที่ที่มีพลังงานศักดิ์สิทธิ์
อ่าฮะ
นะครับในพื้นที่ที่แบบอย่างวันนี้เนี่ยนะอาจารย์เผือกได้จะทำพิธีเนาะ
ครับ อ่าใช่ครับผมแบบมูถูกวิธี
นะครับนี่คือ ถูกต้อง
อ่าฮะแล้วเรื่องอาตัวอย่างสมมุติว่านะพี่กล้วยเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะเขาบอกว่าเนี่ยอาจารย์หนูเอาเบอร์โทรศัพท์มาเนี่ยสามารถมามูอะไรกับทางวัดอะยังไงได้บ้างอาจารย์จะแนะนำยังไง
ถ้าปกติแล้วเนี่ยดู เลขศาสตร์กับผมแล้วผมก็จะดูเนาะว่าองค์ไหนควรจะไปเน้น
อ่าฮะ
เนาะเพราะว่าอย่างที่เคยคุยกันก่อนหน้านี้เนาะว่าเฮ้ยถ้าเราตรงสายเราเป็นลูกหลานก็จะง่ายขึ้น
ครับ ครับ อืม
นะครับก็ก็อาจจะไปขอเน้นได้
อ่า
นะครับส่วนองค์ไหนที่ ยังไม่สัมพันธ์ก็ได้ปรึกษาอาจารย์เผือกได้เลยเนาะว่าจะฝากตัวอย่างไร
โอเค อ่าทีนี้อาจารย์เผือกครับการมูอ่ะกับเลขศาสตร์ของอาจารย์ต้นเนี่ยจะผูกมัดประมาณไหนได้ยังไงครับ
ครับ ครับ
ต้องบอกก่อนอย่างนี้ครับ เรามาทำบุญ
ครับ
เรามารับพลังที่ดี
อือฮึ
พลังที่ดีจะสื่อสารออกมาได้ยังไง
ครับ
ก็ต้องใช้ศาสตร์ตัวเลขนี่แหละ เป็นตัวเปิดดวงที่เราทำเอาไว้
อ่า ครับ
ให้ออกมาให้แสดงผล
อืม
ดังนั้นเมื่อเราทำบุญเยอะๆ คุณก็จะมีวาสนา มีบารมีเพิ่มขึ้นถูกไหมครับอาจารย์ต้น
ครับ
อืม
แล้วตัวเลขนี่แหละจะเป็นดึงบารมีเอามาใช้ทำให้ชีวิตคุณร่ำรวยขึ้นแน่นอน
ใช่ครับ
วันนี้เราได้เปิดบุญเปิดดวง และทำการเปิดโชคลาภที่สำคัญที่สุดนะฮะนักธุรกิจที่เรามาวันนี้นะจะทำการเปิดการงานนะอย่างชัดเจนอีกสักครู่นะฮะเดี๋ยวเราไปหานะครับนะแขกผู้มีเกียรติ วี ไอ พี กับผู้ประกอบการทุกท่านผมอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะติดตามกับรายการมู่มารวยและพบกันครับ
ทำอาจารย์เผือกตาทิพย์นั้น พร้อมเฮียบอก พาไปเจอ
ครับท่านผู้ชมครับและจุดนี้เป็นจุดแรกที่เราจะต้องนะครับแจ้งกับท่านผู้ชมทุกๆท่านรวมไปถึงนะฮะกลุ่มของ วี ไอ พี คือนักธุรกิจทั้งหมดที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้ เราจะเข้าไปถึงหกขั้นตอนด้วยกันผมอยากให้อาจารย์เผือกตาทิพย์นะทำการบอกนิดนึงครับว่าหกขั้นตอนนั้นมีอะไรบ้างครับ
ครับเราจะพานักธุรกิจ วี ไอ พี ของเรานะครับ
ครับ
ไปไหว้ รับทรัพย์ถ้ำพญานาค
ฮะ
ทั้งหมดนี้มีหกขั้นตอน
อืม
ขั้นตอนแรกเลยนะครับคือเราจะพาทุกท่านไปไหว้บูรพกษัตริย์กัน
ครับ
เพราะเราทำงานอยู่ในแผ่นดินนี้
อืม
เราต้องบอกกล่าวเจ้าของแผ่นดินก่อน
ครับ
พาไปไหว้บูรพกษัตริย์กันแล้วเสร็จแล้วเราพาทุกท่านไปจุดที่สองนั่นก็คือพาลอดบ่วงนาคบาศกัน
ว้าว
ก่อนเราจะรับทรัพย์รับโชคต้องเคลียร์กรรมเดิมให้หมดก่อน
อืม
พาลอดบ่วงนาคบาศแล้วไปจุดที่สามเลย
ครับ
เราจะพาไปไหว้ปู่ศรีสุทโธที่คุ้มครองปกปักที่นี่
อืมครับ
นะครับไหว้ปู่ศรีสุทโธแล้วเราจะพาทุกท่านเข้าไปฝากเนื้อฝากตัวกับมหาราชพญานาคทุกๆพระองค์
ครับ
และมาจบที่พ่อปู่อนันตนาคราชที่มีฤทธิเดชยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะครับและเราจะพามาจุดที่ห้า
ครับ
คือพามาเปิดดวงก่อนรับทรัพย์ต้องเปิดดวงกับพระก่อน
อืม อันนี้สำคัญมาก
ใช่เราจะพาสวดพระคาถาดีๆด้วยนะครับพอจุดที่ห้าทำเปิดดวงแล้วเราจะเริ่มเราจะไปจุดที่หกคือพาทุกคนอ้อมไปรับทรัพย์ถ้ำพญานาค
โอ้โหนะฮะที่ท่านผู้ชมฟังแบบนี้นะท่านผู้ชม
ครับผม
เขาฟังบอกว่าไปจุดนู้นจุดนี้แต่ละจุดนะฮะไม่ได้ขอพรได้ทุกจุดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าเป็นการที่ต้องทำการฝากเป็นลูกเป็นหลานถูกไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ทำไมต้องอย่างนั้นก่อนครับ
ก่อนที่เราจะรับพรจากท่านได้
ครับ
เราต้องมีเชื้อมีเผ่าพันธุ์มีลูกมีหลานมีความผูกพันกับท่านก่อน
อือ
เรื่องนี้ผมได้จากอาจารย์ต้นเลยนะ
อ่า
อ่าเพราะอาจารย์ต้นเขาบอกว่าก่อนที่เราจะทำการบุญจะขอบุญได้เนี่ยนะเราจะต้องฝากเนื้อฝากตัวกับท่านก่อนเป็นลูกเป็นหลานใช่ไหมครับอาจารย์ต้น
ครับผมถูกต้อง
อ่าแล้วเอาเลขมงคลไปฝากด้วยนะ
อ่า
อ่า
อ่าอันนี้สำคัญมากนะแล้วเดี๋ยวเราพบกันนะฮะวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดนะครับที่วัดมณีวงศ์นครนายกของเราแล้วพบกับรายการมู่มารวยแล้วเจอกันครับ
มูมารวย พาเราไป สายมูเตลู ต่างรู้จัก
และตรงนี้นะครับนะเป็นจุดที่ วี ไอ พี นักธุรกิจของเรานะฮะได้ทำการนะฮะมาทำบุญตรงนี้สำคัญมากเลยท่านผู้ชมนะกล้วยไม้ตรงนี้นะฮะนี่สดๆเลยนะตามศรัทธาคนละ สองสามแสนไม่ใช่ แล้วแต่ศรัทธาคำว่าแล้วแต่ศรัทธาท่านผู้ชมอย่าไปทำเยอะครับถ้าเรามีจิตนะศรัทธาเท่าไหร่ก็ได้ครับ
มูมารวยจะพาเรารวยทำถูกวิธี ไม่ยากเลย ทุกครั้งที่ใจ เริ่มอ่อนล้า มูมารวย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามผมนะครับข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชา
ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชา
พระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ
อาจารย์เผือกตาทิพย์เรา ใช้มังทราอย่างรู้ดี มูมารวยจะพาเรารวยทำถูกวิธี ไม่ยาก
และตรงจุดนี้นะครับคือจุด พระมหากษัตริย์นะฮะหรือบูรพมหากษัตริย์นะครับผมจะให้อาจารย์เผือกนะฮะทำการแนะนำก่อนว่าตรงนี้สำคัญชะไหน
ก่อนที่เราจะพาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเราต้องพาทุกท่านมากราบไหว้บูรพมหากษัตริย์เราก่อนโดยมีพระนเรศวรท่านเป็นประธานนะครับถ้าท่านใดที่เป็นนักธุรกิจแล้วติดต่อกับหน่วยราชการติดต่อกับพวกข้าราชการหน่วยราชการกระทรวงต่างๆนะครับหรืออบตอบจต่างๆขอที่นี่ดีที่สุดแต่เดี๋ยวเราทำพิธีก่อนตอนขอผมจะอนุญาตให้ขอนะครับอ่ะทุกท่านพนมมือนะครับเดี๋ยวเราทำพิธีพร้อมกัน ว่าตามผมนะครับข้าพเจ้าเอ่ยชื่อตัวเองครับ
ข้าพเจ้าชนะบอมโชควระเดชทรัพย์
ขอกราบไหว้บูชา บูรพมหากษัตริย์ อันพีพระนเรศวร เป็นประธาน
มูมารวยมาช่วยเราไง
อ่ะตรงนี้ครับ พอเราเริ่มจากบ่วงนาคบาศนี้เราต้องทำอย่างไรบ้างครับ
เรามาถึงจุดที่สองนะครับจุดนี้คือจุดที่เราจะพาทุกท่านลอดบ่วงนาคบาศกัน
ครับผม ครับผม
วิธีการคือทำจิตให้เป็นสมาธิ แล้วบริกรรมคาถาที่เราถนัด ผมแนะนำว่าคนไหนท่อง
เป็นคาถาอะไรดีครับ
พุทโธก็ได้แต่ผมแนะนำให้กำหนดจิตเป็นพุทโธนะครับ
พุทโธ
เมื่อกำหนดจิตให้เป็นสมาธิไม่พูดไม่เล่นกันนะครับตั้งใจ ค่อยๆเดินเรียงแถวไปจนถึงจุดนู้น ไปสุดทางนะครับ ท่านใดที่มีอาการผิดปกติในระหว่างเดิน ทำใจให้ดีๆแล้วเดินออกมานะครับ ตรงนี้แหละนะครับทำใจดีๆตั้งสมาธิดีๆเราจะคลายเคราะห์ตรงนี้แหละเป็นสำคัญอ่ะกำหนดจิตนะครับแล้วเดินตามผมมาไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเดิน
พุทโธเฉย
กำหนดพุทโธพุทโธไว้ไม่ต้องคิดเรื่องอื่นกำหนดพุทโธไว้ในใจมาครับ
มูมารวยมาช่วยเราไง มูมารวย พาเราไป สายมูเตลู
จุดนี้นะครับพอเราผ่านบ่วงนาคบาทมาแล้วเราจะมาจุดที่สาม
ครับ
จุดนี้คือจุดที่เราจะต้องกราบไหว้ปู่ศรีสุโธที่ดูแลสถานที่นี้
อือฮึ
โอเคนะ
ครับ
ดังนั้นการบูชาท่านต้องมีเครื่องบูชาซึ่งทางวัดเนี่ยได้เตรียมไว้แล้ว อ่าทางวัดได้เตรียมไว้แล้วนะครับเราติดต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งถาด นะครับหนึ่งคนหนึ่งถาดจะถาดเล็กถาดใหญ่แล้วแต่ศรัทธาไม่ซีเรียส แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านที่รับถาดมาเนี่ย มาไหว้ปู่ศรีสุโธก่อนจะเข้าถ้ำกัน
เราเนี่ยพอได้ถาดนี้มาปั๊บเนี่ยเราขอพรหรือกันฝากเป็นลูกเป็นหลานครับแบบไหนครับ
อันนี้คือขอเข้าไปไหว้
ขอเข้าไปไหว้
ยังไม่ต้องขอพรยังไม่ต้องเดี๋ยวมา
ไม่ต้องขอพร
อ่ารับมาแล้วเดี๋ยวผมพานำพูดให้
อ๋อครับผมเข้าใจว่าต้องขอพรนะฮะยังนะครับผม
ยัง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 อันนี้คือขอเข้าในสถานที่ท่าน
ครับผมไปเชิญเลยครับพวกเราครับ
เชิญครับเชิญครับ
อันนี้ตามประธานมาหยิบไปเลยครับ
ตามศรัทธานะครับ
ตามประธานจ้า
สวัสดีครับคุณพี่เป็นผู้ดูแลที่นี่
ครับผม ครับผมใช่ครับ
นะจะทำการอธิบายในการไหว้ครั้งนี้นะครับเชิญครับคุณพี่ครับ
ครับผม ครับผมใช่ครับ ป้ายนี้คือเหมือนกันนะครับสามป้ายนี้เหมือนกันคาถาบูชาพ่อปู่แม่ย่าอันนี้พ่อปู่ศรีสุโธข้างล่างแม่ย่าศรีปทุมมา องค์ซ้ายมือพ่อปู่ศรีสุโธองค์ขวามือแม่ย่าศรีปทุมมา องค์กลางคือพ่อปู่ภุชงค์นะครับ องค์กลางนี่ศักดิ์สิทธิ์ขอพรขอโชคขอลาภได้ครับผม เสร็จแล้วเวลาไหว้ถือพานด้วยนะครับ เสร็จแล้วไม้ปักในกระถางพานเดี๋ยวมาวางด้านที่โต๊ะขวามือนี้ครับผม
อือฮึ
ครับเชิญครับ
อ่านะครับ
เดี๋ยวผมนำไหว้นะ
ครับผม
อ่ะทุกท่านครับ ขยับเข้ามาขยับเข้ามาหน้านิดนึงครับอ่านิดนึงพอครับพอครับ
อือฮึ
ยกถาดขึ้นมาจบ จบที่หน้าผากเรานะครับ แล้วว่าตามผมนะครับข้าพระเจ้าเอ่ยชื่อตัวเองครับ
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
องค์พญานาค
ใช้มนตราอย่างรู้ดี มูมารวยจะพาเรารวยทำถูกวิธี ไม่ยากเลย ทุกครั้งที่ใจ เริ่มอ่อนล้า มูมารวยมาช่วยเราไง เมื่อเราเจอ ทางที่ดี มูมารวย นำทางไป เฮียปอมเจ้ามองลุยเลยน้องน้อง
มา ตอนนี้นะท่านผู้ชมครับ ทางของอาจารย์ต้นนะครับนะมีเอฟเฟกต์กับปู่ฤาษีนะครับเมื่อกี้อาจารย์ต้นไม่สามารถที่จะลุกขึ้นได้แต่ตอนนี้ ดูครับ